สวัสดีค่ะเด็กๆ เจอกับครูกมลลักษณ์อีกนะคะ วันนี้ครูเอจะมาพูดเกี่ยวกับเนื้อหาที่นักเรียนจะสอบปลายภาคครั้งที่ 1 ของวิชาหน้าที่พลเมืองนะคะ ว่าครูเอจะออกข้อสอบตรงไหนบ้างนะคะ เป็นการทบทวนก่อนที่นักเรียนจะไปอ่านจากในหนังสือเรียนนะคะ ในการสอบครั้งที่ 1 ครูเอจะสอบ 2 หน่วยนะคะ ก็คือหน่วยที่ 1 เรื่องคุณค่าความเป็นไทยนะคะ และก็หน่วยที่ 2 ก็คือเรื่องคุณค่าศิลปะวัฒนธรรมไทยค่ะ โดยข้อสอบมี 10 ข้อนะคะ ให้นักเรียนอ่านและก็ตอบในแบบทดสอบที่ครูจะส่งให้นะคะ โดยนักเรียนจะเข้าไปทำข้อสอบได้ในวันอาทิตย์ที่ 15 สิงหาคม 2564 นะคะ โดยข้อสอบครูจะส่งให้ในช่วงบ่ายนะคะ เพราะว่ารอบเช้านักเรียนจะสอบวิชาคณิตศาสตร์ก่อนนะคะ ทีนี้เรามาดูแนวข้อสอบในหน่วยที่ 1 นะคะ ให้นักเรียนอ่านเนื้อหาในหนังสือเรียนนะคะ ก็คือเรื่องมารยาทไทย ก็คืออ่านทั้งเรื่องการสนทนา การปฏิบัติตนตามกาลเทศะ การต้อนรับผู้มาเยือนนะคะ และก็การรู้คุณค่าและบำรุงรักษาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะคะ ทีนี้มาดูในหน่วยที่ 2 นะคะครูเอก็จะออกในส่วนของเนื้อหาเรื่องศิลปะวัฒนธรรมไทยประติมากรรม จิตรกรรม โสตทัศนศิลป์ หรือว่าวัฒนธรรมต่างๆนะคะ และก็จะเป็นเรื่องศิลปะวัฒนธรรมทีนี้ก็จะเป็นเรื่องความรักชาติยึดมั่นในศาสนา และเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์นะคะโดยเรื่องนี้ก็จะเกี่ยวข้องกับเรื่องการใช้สินค้าไทย โบราณสถาน โบราณวัตถุนะคะ และก็การปฏิบัติตนเป็นศาสนิกชนที่ดีนะคะ และเรื่องสุดท้ายที่จะออกสอบนะคะ ก็จะเป็นเรื่องการปฏิบัติตามพระราชจริยวัตรและพระจริยวัตรนะคะ ค่ะ ในข้อสอบจะเป็นลักษณะการถามตอบแบบสั้นๆ และก็จะเป็นการยกสถานการณ์ตัวอย่างนะคะว่าเกี่ยวข้องกับเรื่องอะไรนะคะ ครูเออยากจะให้นักเรียนพิจารณาให้ดีก่อนนะคะ ก่อนที่จะส่งคำตอบ เพราะว่าการส่งข้อสอบมาแล้ว ครูเอจะยึดการส่งครั้งที่ 1 เป็นหลักนะคะ ซึ่งนักเรียนจะทำหลายครั้งก็ไม่เป็นไรนะคะ แต่ว่าครูเอจะยึดครั้งที่ 1 นะคะ ให้นักเรียนคิดดีๆนะคะ ก่อนที่นักเรียนจะส่งข้อสอบมานะคะ ครูเอก็ขออวยพรให้นักเรียนทุกคนทำข้อสอบได้และได้คะแนนดีๆนะคะ สวัสดีค่ะ